เฮ้ยดีโล มันไม่เห็นเรานะผม นี่ โอเค คือถ้าถามว่ามันถ้าเรากัดแล้วมันจะเห็นเราไหมคำตอบก็คือ โอเคเห็นครับผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนิกคุง Channel เนาะกันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่เกม ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับผม อ่า ซึ่งครั้งนี้ผมจะไม่ได้พาทุกคนไปจับสัตว์หรืออะไรนะครับผมผมจะพาทุกคนไปลงถ้ำเล่นๆนะผม อ่า จะเห็นว่าผมจับแมงมุมตัวใหม่มานะผมเพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันเวลน้อยไป มันแบกน้ำหนักได้ไม่เยอะนะผม อ่า ยังอยู่กับไดโนเสาร์ของผมอีกเช่นเคยนะผม ซึ่งผมบอกผมอยากบอกเลยว่าผมไอ้นี่เว้ย ผมลองเปลี่ยนโหมดดูละ อ่า มันเปลี่ยนได้เว้ยทุกคน ซึ่งผมก็ได้ปรับเป็นโหมด brutal นะผม อ่า ซึ่งผมลองเล่นดูละเออ แบบไม่ใส่ god mode นะ เวลมันขึ้นยากมากเลยเว้ยทุกคน ผมกล้าพูดเลย ซึ่งผมไม่ไหวจิต มันต้องพึ่ง god mode นะผม หรือไม่ก็แบบต้องเติมแบบแรงๆเลยเออ อะไรคือเติมแรงๆวะ <laughs> ต้องเติมแรงๆเลยนะครับผม อ่า ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงถ้ำนะครับผม คือผมลงนะ แต่ไม่ไม่เก็บ artifact นะครับผม อ่า ถ้ำแรกที่เราจะไปก็คือถ้ำ hunter นะผม ถ้ำใกล้ๆนี่เลย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเข้าขออภัยนะผมที่บ้านฝนตก อ่า ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่า เวลานอนอย่าลืมห่มผ้านะผม เวลาไปไหนอย่าลืมใส่แมสนะครับ อ่า ถือว่าเป็นความปรารถนาดีนะครับ <laughs> โอเค ซึ่งตอนนี้ผมกำลังดูหาซื้อหูฟังอยู่เว้ยทุกคน เพราะว่าเวลาผมอัดเนี่ยผมไม่ใส่หูฟังแล้วเนี่ย คืออีกถึงจะใส่หูฟังก็เถอะอีกเครื่อง แต่ผมก็เชื่อมอีกเครื่องนึงผมฟังเพลง อืม จะได้แบบอะไรวะผ่อนคลาย โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำแมลงก่อนเลยนะผม ถ้ำ hunter นั่นเอง โอเค ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไป เดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าโอเค ถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเปิดพิกัดให้ดูก่อน อ่า เอ้าทำไมแผนที่เป็นอย่างนี้วะ อ๋อ น่าจะเป็นผลมาจาก ARK Brutal แน่เลย เพราะว่าตอนที่ผมไปเล่น ARK Brutal อ่ะ เออ มันไอ้นี่เว้ย มัน reset แผนที่ใหม่ ซึ่งแน่นอนครับ ผมต้องไล่เปิด map ให้ใหม่ แต่ผมรู้แล้วแหละว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง โอเค อันนี้คือผมเน้นทาง เน้นไปถึงเร็วนะผม เพราะถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำที่ผมลงบ่อยมาก โอเค ซึ่งผมขอไม่เอา artifact ออกไปสุ่มนะผม โอเค ไปเรื่อยๆครับผม อ่า เจอทางก็เลี้ยวครับผม ตรงนี้เป็นทางเลี้ยวสองทางนะผม อ่า ไปทางนี้เลย ซึ่งไอคลิปไอคลิปลงถ้ำ hunter เนี่ยผมเคยทำไว้แล้วเว้ยเป็นคลิปแรกเลย แต่ว่าตอนนั้นผมทดสอบคลิปไง อ่า เดี๋ยววันนี้จะลงแบบจีชีเชียงชางเลย อ่า ลงมาแล้ว ถึงมาตรงนี้มันจะถึงเร็วนะครับผม แนะนำไม่เอาพวกตะขาบหรือว่าแมงมุมแมงป่องลงมานะผม โอเค แน่เห็นไหมถึงแล้ว เอาชิบหายละ ตรงนี้ไปไม่ได้นะผม โอเค แต่ผมไม่เป็นไรครับผม ผมมีอีกทางหนึ่ง มันมีสองทางนะครับผม อ่าไป รวมพาไป ถ้ำนี้ลงไม่ยากครับผม เฮ้ยมีตะขาบด้วย ไม่อะไรครับผม เราไม่ได้สนใจตะขาบเรามา อ่า ดีไง โอเคครับผม ถึงแล้วนะครับ แน่ นี่ทางเข้าทางนี้นะผม อ่า นี่นะผม อ่า ซึ่งผมไม่แนะนำให้กลับทางเดิม เอ้ย <laughs> ไม่แนะนำให้กลับทางที่เรามานะครับผม ผมหมายถึงทางนี้นะ ไม่ไม่ใช่ทางนู้น ทางนู้นคือทางกลับหลักนะผม คือทางเนี้ยถ้าเราอยากมาเราต้องมาคนเดียวเว้ย เพราะตะขาบพวกแมงมุมแมงป่องพวกเนี้ยเข้าไม่ได้นะผม แต่ทางเนี้ยพวกสัตว์เข้าได้นะผม เราจะเอาพวกหมาป่าเสือเขี้ยวดาบอะไรมาลงมาก็ได้นะผม ถือว่าเป็นการฟาร์มเลเวลไปในตัวด้วยเลยนะผม โอเคไป ซึ่งถ้ำนี้ผมขอไม่ขึ้นให้ดูนะผม เพราะฉะนั้นผมจะตัดไปเลยนะครับผม โอเค เราออกมาได้แล้วผม อ่า โอเค ซึ่งถ้ำต่อไปที่ผมจะพาไปก็จะเป็นถ้ำแมลงนะครับ ถ้ำ Artifact of the Cleaver นั่นเอง โอเค ว้าไปเลย โอเค อ้าว ไอ้ถ้ำลาวาผมขออภัยครับ โอเค โอเค เอ้ย ไม่ใช่นี่ถ้ำพิษ <laughs> ระบบ teleport มันจะ teleport ตามถ้ำนะครับ ผมขออภัย อ่า อ่า ไม่ใช่ดีถ้ำสกายลอร์ด อ่า ขอให้ใช่นะ โอเคครับผม ใช่ครับผม นี่แหละครับถ้ำแมลง พิกัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ตรงนี้ โอเค แต่ผมขอ craft torch แป๊บนึง รู้สึกว่าตอนเข้าไปเมื่อกี้นี่คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลย เอ่อ เอามันใช้หินนี่หว่า อุ้ย ยุงกัด โอเคครับผม อุ้ย เอา อะโถเอ้ย จะได้เข้าไหมเนี่ยถ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมขอทิ้งของก่อน โอเค ผ่านเข้าไปเลยนะครับผม เข้าไป โอ้ ถ้าเกิดคนถ้าเกิด คุณผู้ชมคิดว่า กลัวว่าจะเปิดถือท็อตแล้วกลัวสัตว์จะเห็นไม่ต้องกลัวนะผมมันไม่เห็นนะครับ อ่ะ นี่นะผมค้างคาวตะคงตะขาบ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแล้วนะไอคลิปพาตะขาบลงถ้ำมันคีเวอร์เนี่ย ซึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าครั้งนั้นแม่ง fail มากครับผม อ่าซึ่งถ้ำนี้ก็หาไม่ยากนะผม อืมมาผิดทางแล้ว ทางนี้นะผมซ้ายมาเอ้ยขวามา เก็บมาเรื่อยๆครับผม อ๋อนี่เจอทางอ่าอยู่นี่ครับผม อุ้ย อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวพลูโนทาโลไบเคยเก็บมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคช่างมันนะผม อ่าถึงแล้วนะผม Artifact of the Cleaver นั่นเอง ซึ่งถ้ำนี้ก็มีสัตว์หายากด้วยนะผมนี่เลยนะผมอีเมกาโล อีเวลหนึ่งไม่จับครับผม ที่บ้านที่บ้านไม่อยากจับเลย ช่วงนี้ไม่อยากจับทุยช่วงนี้ไม่อยากจับสัตว์อะไรเพิ่มแล้วนะผมเพราะว่า มันไม่มีอะไรน่าจับแล้วอะ คือ ARK Mobile เขาไม่เอาสัตว์ตัวใหม่ๆเข้ามา ส่วนใหญ่เขาทุ่มพวกทีมงานไปลงกับ dungeon นะครับผม ซึ่งผมเห็นแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขึ้นดีกว่านะครับผม โอเคเมกาโลดอน โอเคเดี๋ยวเราขึ้นดีกว่า โอเคขึ้นไป โอเคครับผม โอ้ย <laughs> ตอนออกนี่แบบอะไรวะ มีกระตุกเล็กน้อยนะผม โอเค อืมภูเขาไฟก็น่าขึ้นนั่นน่ะ โอเคเราไปถ้ำต่อไปเลยนะผม โอเคถ้ำ ถ้ำนี้เป็นถ้ำเยตินะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นถ้ำที่ซับซ้อนรองลงมาจากถ้ำสกายลอร์ดนะผม บอกเลยว่าถ้ำสกายลอร์ดกับถ้ำพีชนี่ซับซ้อนมาก โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาแค่สองถ้ำก่อนนะผมเดี๋ยว ระหว่าง เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรทำนะผม เออเดี๋ยวผมไปดู dungeon ดีกว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง ไหนสิ อ๋อนี่ครับผม Mask of the Cosmos Crystal นะผม ซึ่งเนี่ยผมกำลังจะเล่น dungeon อันนี้เว้ย เออตอนนั้นจะผ่านแล้วอ่ะเออแต่ไม่ผ่านไอ้ด่าน dungeon T-Rex ไอ้ห้อง T-Rex อ่ะ บอกเลยนะผมว่าผมนี่ขนาดผมมี God Mode นะผมยังไม่สามารถเอาชนะ T-Rex ได้เลยนะครับผม คือเวลมันน้อยแต่มันกัดทะลุเกราะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านกันดีกว่า โอเค warp มาจนถึงตัวบ้านแล้วนะครับผมอ่าซึ่งแถวนี้ก็เขตบ้านผมนี่แหละใกล้ๆนะผม เฮ้ยดีโล มันไม่เห็นเรานะผมนี่ โอเค คือถ้าถามว่ามันถ้าเรากัดแล้วมันจะเห็นเราไหมคำตอบก็คือ โอเคเห็นครับผม <laughs> แต่เหมือนพวกสัตว์ใหญ่นี่จะไม่เห็นนะ เปล่าวะไหนลองลองยาสเตโกดิ ปักไม่โดน ปัก เห็นไหม เอ้า ทำไมสัตว์ตัวตัวใหญ่ไม่เห็นวะ ทำไมไอ้นี่เห็นทำไมพวกดิโลเห็นวะ บั๊กหรือเปล่า โอเคก็ช่างมันนะผม โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์นะผม โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาไม่ต้องสงสัยนะผมเมื่อกี้ผมคุมโปงอัดนะเพราะว่า มันหนาวมาก ทำอะไรวะเมื่อกี้ โอเค ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยมีอะไร มากนะผมช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับผม ลงช้าแต่ลงแน่นอนนะครับผม อ่า ซึ่งตอนนี้ผมก็รับสมัครทีมงานตัดต่ออยู่นะครับผม อ่า งานงานก็ไม่ได้หนักนี่แหละไม่ได้หนักหนามากนะครับก็แค่ตัดคลิปที่ผมจะลงนี่แหละเออ เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อน แต่ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากนะผม เนี่ยผม ถ้าเกิด single player จะร้อนขนาดนี้ multiplayer จะขนาดไหนนะครับผม เออแล้วก็ไอไอบนหลังไททันนี่ผมก็ยังคิดไม่ออกทีว่าผมจะสร้างอะไรบนหลังมันดี เอาเป็นว่าใครรู้ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้นะผมสร้างได้ทุกอย่างนะผม จะเว้นของพวกเทคนะครับ <laughs> พวกพวกเทคนี่ผมสร้างไม่ได้ไม่มี element โอเคถึงบ้านแล้ว เออพูดถึงบ้านแล้วนึกถึง ARK Bruton เลยนะผม ARK Bruton ที่ผมลองเล่นเมื่อคืนดูนะผม แม่ง บอกเลยว่านรกสุดๆนะผม แต่บอกเลยว่าผมเปลี่ยนทำเลสร้างบ้านนะ ไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมพาไปทัวร์บ้านใน ARK Bruton ซึ่งผมก็ไม่รู้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยนะผมว่าจะจับตัวอะไรก่อนเพราะว่าแต่ละตัวมันเวลสูงๆทั้งนั้นเลยนะผม เอตอนแรกผมกะจะจับกีก้านะแต่ว่า แบบอะไรวะ มัน นึกไม่ออกว่าจะ จับดีไหมนะผมเพราะว่า เออไอ้กีก้าเนี่ยเอ้ยเวลเวลแบบนี้มันต้องจับยากแน่ๆเลยก็เลยไม่เสี่ยงเลยครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ part นี้เดี๋ยวจะไป กาดยิงเล่นๆดีกว่า ปืนไว้ไหนวะเนี่ย อืม เอ่อ part นี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผม เพราะว่า ผม ว่างมากเลยช่วงเนี้ย ใครมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมทำหมดแน่ๆ เออ ไอ้นายคนนี้เวลามันว่างแล้วมันชอบหาอะไรทำนะผม เออ แล้วผมก็ทำฐานในนี่ใหม่แล้วด้วย ทำฐานไอ้ลานจอดสิก็เรียกว่าลานจอด ลานจอดไอ้นี่ใหม่นะผม ลานจอดพวกสัตว์น้ำตัวใหญ่ เออ พาไปดูดีกว่า ในเมื่อไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เออ ไอ้พวกคอ ไอ้พวกไดโนเสาร์นี่ก็ออกไข่กันเรื่อยๆนะผม เก็บกันไม่หวั่นไม่ไหว โอเค เราบินไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเรายิงเล่น ยังไง นี่มาแล้วนะผม ซึ่งก็ ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะผม ประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้ นี่เล็กนานแล้วเหรอ นี่นะผม พวกสัตว์ใหญ่นะผม พวกโมซาซอร์ เมกาโลดอน แล้วพวกนี้นะผม โอเค ถามว่าเปิดงี้ไม่ มันไม่มีอะไรมากัดผม ก็มีครับผม แต่ว่าผมติดตั้งไอ้นี่ไว้นะผม Automatic Turret นะครับผม ติดไว้สองทางเลย เวลาตัวอะไรเข้ามาก็โดนยิงหมดนะครับผม เออ เออ เดี๋ยวเอาปลาหมึกไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า จับมานี่ไม่ได้เล่นเลย ที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่าเนี่ยแหละ อ๋อ มันค่อนข้างกระตุกนะผม เวลาปลาหมึกมันเคลื่อนที่ แต่บอกเลยว่าการโจมตีมันค่อนข้างแรงนะผม ปัดให้ ผมเลยตั้งชื่อมันว่าคาเคนนะผม ตัวมันใหญ่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร ไม่ก็รู้นะ อะไร อะไร กระตุกมากครับผม เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวปิด Victim Item Collection ก่อน ไม่งั้นของมันเข้าตัวนะผม อ่าใช้เวลาหาทั้งคลิปเลยนะผมไอ้ไอ้หมึกในคลิปที่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์ของอาร์คหรือว่าอะไรนะผมเพราะว่าเวลาหาอะไรเนี่ยเวลาแบบตั้งใจหามันจะไม่เจอนะผม แต่พอแบบไม่ตั้งใจหาปุ๊บอ่ามาเต็มเลย ล็อก ล็อกไว้นะผมล็อกแล้วตบตบ ตบตบนี่ โอ้ยมันกระตุกอะไรขนาดนี้ เอาให้แบบเล่นพอหอมปากหอมคอนะผม เดี๋ยวบู๊เลยดีกว่า ปืน โอ้โห กระตุกโคตรๆนะครับผม speed boost นะผม อ่า เมื่อกี้เหมือนเห็นปลากระเบน นี่ไง ปลากระเบนปลากระเบน เสียดายนะหมึกขึ้นบกไม่ได้ <laughs> ถ้าหมึกขึ้นบกไม่ได้นี่บอกเลยมันแน่นอนนะผม โอเค อ่า ชี้ขึ้นอย่างนี้นะผม โอ้ ไม่ไหวกระตุกมากไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวคลิปนี้เออผมบอกว่าจะไปจับไอโลมานี่ ใช่ไหมคลิปที่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปไปเตรียมของจับโลมากันเลยดีกว่า เดี๋ยวจับเวลน้อยๆพอแล้วนะผมเพราะว่า ผมเน้นเอาไว้เดินทางไงไม่ได้ไว้ต่อสู้ ไม่ต้องเอาเวลสูงอะไรหรอก อีกอย่างนึงก็คือผมขี้เกียจด้วยนะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเนื้อปลาจากไอ้หมึกก่อนนะผม อ้าว ไม่นะเต่าอิชี่ <laughs> ไม่น่ามาแถวนี้เลย ซึ่งแถวตอนใต้นี่ก็ไอ้พวกสัตว์ใหญ่พวกเพซิโอซอร์นี่จะเกิดเยอะมากนะผมเพราะผมไปดูแล้วแม่ง ตรงที่โมซาซอร์เกิดก็แค่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะผม เอ่อไอไอ เต้าอิชี่ไปแล้ว แต่จริงๆนะผมไปจับที่เสาแดงก็ได้นะผมเพราะว่ามันมีน้ำล้อมรอบไง โอเค เดี๋ยวเราไปจับที่เสาแดงกันเลยดีกว่า กว่าจะ teleport มาถึงนะผม ไอ้บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวก็จะกระโดดลงไปเลยนะผม อะดึง โอ้โอยโอยกระตุก <laughs> กระตุกกระตุกเลยทีเดียวนะผม ซึ่งอิชี่นี่เป็นสัตว์ที่กินเนื้อผมแต่ใจดี มีไหม เอ๊ะวันนี้ไปไหนหมด ฮะมึงแดกไปใช่ไหมกระพุน ขาทีแม่ง อือ ไงฟันดับเดียวได้ต้องสองตัว เฟี้ยวจะบิง เฮ้ย จะโล่งไปไหมไม่มีเลยเหรอ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าโลมา passive tame ได้หรือเอ้ย tame คิวได้หรือเปล่านะผมแต่ว่าทางที่เดียวไม่เสี่ยงดีกว่า ยังไงเจอเมกะโลดอนแล้วแต่ไม่เจอโลมาคืออะไรวะ เนี่ยตอนเล่นอาร์บูตอนแรกๆเนี่ยผมมาสร้างบ้านแถวๆนี้แหละเออ และสุดท้ายก็ไปสร้างบ้านตรงทิศเหนือนะผม โอ้ย โลมาหาย ถ้าไม่เจอนี่ผมปิดคลิปเลยเนี่ยปิดคลิปตรงนี้เลย เอ้ย โอเคช่างมันนะผมเอาเป็นว่าเราไปปิดคลิปกันดีกว่า โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและกด subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสวัสดีคลิปทุยอ่าขนาดพูดจบพูดปิดคลิปยังพลาดบ้าเอ้ยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ